สวัสดีครับ สวัสดีดี ทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมกี้นักขุดคือเก่าด้วยครับพี่น้อง วันนี้จะเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางกันแล้ว เอาคันนี้ครับไป จะไปเปิดหน้างานใหม่อีกแล้วครับ ส่วนคันนี้ไปเอามาร์คเทนเฮาครับ เพิ่นออกก่อนแล้ว เอาละครับ ไปไป คันนี้ไปเอามาร์คเทนอยู่ บอนะครับบอลูกล่างออกไปเจอกันอยู่ ทางกันครับ ส่วนผมจะเอาไอ้เจ้าเมกาครับไป ใส่ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นี่ครับไป เดินทาง ส่วนแมสซี่เฮาขึ้นรถไถไอ้ขึ้นรถดำเรียบร้อยครับ เอาขึ้นเรียบเรียบร้อยแล้วแมสซี่ ขึ้นคันนี้ครับขึ้นเจ้าล็อก ไปพร้อมเจ้าล็อกนะครับ นี่ จะให้ทุกท่านเบิ่งครับ เอาขึ้น เจ้าล็อกแล้วครับนี่นี่แมสซี่ครับ ส่วน รถดำกับไปครับตัวนี้ ไปนำกันอยู่ สามคันครับ มีเจ้าล็อกคันนี้แล้วก็ มี เอ็กซ์ สิบแปดครับแล้วก็มีไอ้หลง ไปนำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ พอเฮา เดินทางนำ สิเริ่มออกเดินทางพร้อมๆกันเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเอา รถขึ้นกันอยู่ครับ รถขึ้นไว้แล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับ ออกไปหน้างาน ส่วนคลิปนี้ยังบ่ทันบอกได้ครับว่าสิไปไส ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปครับ นี่ครับเตรียมเอารถขึ้นก่อนครับ ให้จันเนี่ยก็รถขึ้นนะครับ ถ่ายในมุมต่ำเลยครับนี่ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้เฮาสิเดินทางกันแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าสิไปไสแหน่ ว่าหน้างานเฮาอยู่ไสนะครับพี่น้อง แต่สิไปหลายคันกันอยู่นะครับ บ่บอกว่าอยู่ไสครับตอนนี้แต่ว่าหันบอกแค่ว่า รถ ขุดเท่านี้ไปกัน มีมาร์คเทน ซันนี่ครับแล้วก็ ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับแล้วก็จะมีอีก พี ซี สองร้อยครับ จะไปนำกันนะครับ พี ซี สองร้อย กดเลย อืม เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเฮาต้องรอทีมงานเฮาอีกก่อนครับ รอรถดำ ที่จะไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเป็นทีม คุ้มปะ
นี่ต้องเดินหน้าไปหน่อยป่ะ
เอานี่ละ โอเค
ต้องคุมมันมั้งไม่ต้นไม้อะ
กันแล้วแต่
มีต้นไม้ไหมอะ
ไม่รับประกัน ไม่รับประกัน <laughs> ถ้าอยากคุ้มก็คุ้มเลยเพราะว่ากลัวเขาสิมานะต้องรอเขาอีก เดี๋ยวให้เพิ่น คุ้มรถก่อนครับเพิ่น คุ้มกันไล่ครับ โอ้อากาศก็ร้อนคักได้ครับพี่น้อง เตรียมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับวันนี้ที่เอาออกไป มีพวกเครื่องสูบน้ำกับเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ รถไถนี่จะมีแมสซี่ไปครับมื้อนี้แล้วก็ มื้ออื่นนั่นจะเป็นเป็นฟอร์ดครับ ไปกับ ล็อกกี้อีกคันหนึ่ง ส่วนมื้อนี้จะไปตามที่ผมว่านี่แหละครับ เดี๋ยวเพราะว่าผมต้องเอาคันนี้ไปส่งก่อนนะครับ มื้อนี้แล้วก็มื้อหลังอาจจะไปเอา ซันนี่ครับซันนี่ เข้าไปอีก แล้วก็อาจสุดท้ายเลยก็อาจสิเป็น พี ซี สองร้อยครับ ที่ยัง เฮ็ดงานอยู่ที่บ่เสร็จครับ มื้อนี้กำลังเก็บงานอยู่ ส่วนพวกนี้จะไปก่อนครับ เดี๋ยวมารอลุ้นรออันนี้กันติดตามกันไว้ครับว่าเฮาสิไปไสกัน แต่ว่า มีใบให้ ก่อนครับ ไปไกลอยู่ครับพี่น้อง ไปไกลอยู่ เดินทางไปไกลอยู่ต่างจังหวัดเลยล่ะครับ ต่างจังหวัดเลย แต่ที่ ยังไปบ่ทันครบนี่ มันมี ไอ้นี่ครับไอ้เจ้าล้อคันนี้นี่ ที่ยังบ่ทันได้ไปบ่แม่นอย่างอื่นนะครับคนขับยังบ่ทันพร้อมครับ
จับไม่ได้แล้วคุมยังไง
คนขับยังบ่ทันพร้อมที่จะ ไปพร้อม พร้อมคนอื่นนะครับพร้อมพร้อมกันกับพวกผมนี่แหละ รอซะก่อน ส่วนผู้ใดที่พร้อมแล้วก็เดินทางก่อนนะครับ วันนี้ได้เลิก ได้ย่ามครับเดินทางออกทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ พอปีนี้มันแรงซะเหลือเกิน ขอบคุณทุกทุกท่านด้วยครับที่เขามาเบิ่งมาชมที่ให้กำลังใจกี้นักขุดมาโดยตลอด ขอบคุณทุกๆไลค์ทุก การติดตาม ทุกกำลังอกกำลังใจ สำหรับที่เขามาเบิ่งมาชมกันนะครับ ทั้งที่ติดตามแล้วแล้วก็ที่ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับทุกท่าน เดี๋ยวเพิ่นยังคุมอยู่ครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คือสิจบไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปตอนที่เฮาเดินทางกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กระดิ่งด้วย สวัสดีครับ